สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ Xavier นะครับ Xavier เนี่ยผมเคย stream ไปในเพจแล้วนะครับ ใครที่อยากลองดูสดๆเนี่ยก็ ไปดูกันได้นะครับ แต่จะเป็นโปรโมชั่นที่แล้วนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนโปรไปแล้วนะครับ ของ Xavier ตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนว S เลยก็ปืนกล วัด 50 ชน 50 นะครับ แล้วก็จะมีสไนกับ Gatling เป็นปืนตบนะครับ Gatling เนี่ยจะกันสไน1เม็ดนะครับโปรที่แล้วไม่ได้กันนะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวละครเนี่ยจะมี 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัว 150 กับตัว 300 นะครับ ตัวที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นตัว 300 นะ ประมาณนี้ ส่วนดาวก็เติม 500 นะครับ ดาวน่าจะช่วยพวก ผมไม่มั่นใจ ว่าช่วยอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ในรูปโปรโมชั่นมีหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนของตามพี่เนนะครับ แล้วก็ของแชร์กลุ่มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย แต่ตอนนี้มันเป็น ท้ายโปรแล้วนะครับ ผม อาจจะแบบเห็นเซตเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ ผมลงคลิปเนี่ย น่าจะเปลี่ยนโปรไปแล้วนะครับ โอเค ของคร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นเซตคร่าวๆนะครับสำหรับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค กด F12 ให้ดู โอเค ประมาณนี้นะ สำหรับเซตคร่าวๆนะครับ โอเค พวกสไนกับ Gatling ก็ ประมาณนี้ เห็นไหม ถือแล้วกันสไนนะครับ สไนก็ธรรมดาเลยนะครับ เหมือนที่ผมเล่นเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ โอเค ของรีต่อหน้าต่อตา ไป
1 hour later.
เฮ้ย เสียง Gatling ไปก่อน1คิว เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เกือบตายเหี้ยเมื่อกี้ โอเค ไป ไล่ไหนเพื่อน โอ้โหถ้าเมื่อกี้ผมไม่หมุนผมตายห่าแล้ว เพราะผมเห็นได้ยินเสียงตีนนะครับ มา2ตัวเมื่อกี้ ก็ตาย ถ้าเป็นแกลลิงน่าจะต้องขี้แล้วนะครับ ขึ้นไปอย่างนั้นต้องขี้นะเพื่อน บอกก่อน วันนี้พี่มาร์คฟันเหล็กมานะครับ ผมน่าจะพูดไปแล้วแหละ วันนี้ต้องเล่นเงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแนวก่อเหล็กไม่เชิงอ่ะ เป็นแนวเอสแล้วนะ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ ผมไม่ได้เก่งแนวนี้นะ โอ้โห เจออะไรนี่ โอเค ระเบิด สัตว์กูว่าแล้ว เก็บไม่พอ วงกระเป๋าไม่มีอีก ไม่เป็นไรนะครับ เอาของไปเก็บก่อน ยังไม่ตายเลยเนี่ย ชิ่งผมวอร์มมาสักพักแล้วนะครับ วอร์มมาตั้งแต่ 5 โมงกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟแนวนี้ต้อง อันนี้หน่อยนะ ต้องรับจบหน่อย รับจบในการวอร์มนานนะครับ แล้วผมก็ตีกับไอ้คนนี้สักพักแล้ว เล่นดีอยู่นะ โอ้โห แต่มันไม่มีเซตเลยเหรอวะ ไอ้หนุ่มเอ้ย เดี๋ยวยิงให้ ระเบิด เก็บเลยหนุ่ม โอเวอร์เพื่อนนะครับ เพื่อนจะได้มีเติมนะ หยิบไปเลย เออ <laughs> โคเวอร์สุดชีวิต <laughs> น่าจะรอดแล้วนะครับ ไม่รอดก็อยู่ที่ดวงมึงแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ดวงมึงคงไม่สมพงษ์กับของอะ แล้วสเต็ปลมโชย โอ้ปั๊มยา เฮ้ย จะปั๊มยาแล้ว ผมกะจะปั๊มตีนนะ เพราะเห็นมัน2ตัว อยู่มีข้างหลังอีก ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ หุ้ยมันว่ะ ไปเล่นมาแม่งมันจัด ถ้าเป็นแกตลิงเหมือนที่ผม stream ใครที่ดูผม stream นะครับ โพลที่แล้วนะ แกตลิงผมเล่นไม่เป็นเลยว่ะ ถ้าเป็นอะไรได้อยู่นะครับ มัน พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับ เฮ้ย เกือบตาย เหี้ยมันยิงกูไม่โดน เขายิงผมไม่โดนเมื่อกี้ เชี่ย เกือบ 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 มันสวนแบบชุดเดียว แบบมาฟักเกอร์ อะ เฮ้ย ไม่น่าเลย <laughs> ถ้าผมเล่นดีๆแล้วผมไม่ห่วงเพื่อนละ ต้องเล่นแบบตั้งใจละ อย่ามาตึงตั้งนาน พอพูดปุ๊บ กูตายปั๊บ ผมเปิดเสียงเกมดังหน่อยนะครับ เพราะว่าดังกว่าทุกทีอะ เพราะผมต้องฟังเสียงเกมนิดนึงนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้ ระเบิดนะ ช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย รอดไหม เจ๊ลืมปั๊มยาอีกแล้ว มาเริ่มตีกันเยอะแล้วนะครับตีกันแบบปึ๊บๆอ่ะ ผมก็ยังไม่เห็นพี่มาร์คมาสักที เอาฟันเหล็ก กูเก็บงี้เลยมา เอาอะไรไปรอด คนเห็นก็ว่าไม่รอดแต่กูรอดเฉย มันเริ่มตีกันเยอะเราก็เริ่มเล่นยากนะครับ โอ้ผมบอกแล้วเห็นปะ ตีเยอะปุ๊บเราก็เล่นยากนะครับ ตั้งโล่ไม่ติดอะ เซ็งเป็ดว่ะ ต้องขอจูนตัวเองไว้นึงนะครับ กูไม่ไหวสักล่างละเจอกูล่างนี้แหละ เจอกูล่างนี้แหละ เจอกูล่างนี้แหละมา ล่างสไนอะ แล้วร่างนี้กูยังโหด ต้องหาเพื่อนมาโคบนะครับ งั้นเราต้องขี้แน่ อาจจะต้องไปตึกนู่นตึกนี่สักหน่อยนะครับ ต้องไปแปะไปก่อน บอกว่าต้องมีเพื่อนครบนะครับ ไม่งั้นเราไม่ไหวนะ คิดถ้ากูไม่มีเพื่อนอะตายแล้ว รู้ไหมกลัวอะไรที่สุด กลัวสไนแม่งมาหลอยเนี่ย จับสไนแล้วแบบรุ่นใหญ่จัดอะ เขาเรียกว่า cover ให้เพื่อน ไปสองหัวก่อน มีคนข้างหลังครับผมเห็น เป็นไง เป็นใหญ่ไฟกระพริบ พริบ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  กูหนีเข้าดงแล้ว เกือบไปที่อ่ะ ครับครับ มองให้กว้างเล่นสไน ไม่งั้นจะโดนไหลได้ เฮ้ยยังไม่โดน หัดตัว สวย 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 เกือบแล้วกูเกือบแล้วกู อุ้ยแกตลิงไอสัตว์ กูตกไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจ โดนข้างหลังเราครับครับ อ๋อแก๊สอยู่นี่นะครับ รถปะ เฮ้ยหัวเดียวไม่ตาย แก๊สน่าจะกันสไนนะครับ แต่ก็ทำออกมาดีนะ กูตายดิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย <laughs> สามตัว โอ้ยลายแตก มาเก็บไฮไลท์ตึงๆอีกสักนิดนึงว่า อยากล่าสไนนะครับ โอเค จบ นายแตกสอง อินฟิน ไปแล้วจ้า <laughs>